สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะครับ คือการตามรอยสัญญาณจากผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า Smart Money ในตลาดหุ้น ว่าเอ๊ะ เขาทำอะไรกันอยู่ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ว่าการกระทำของคนที่มีข้อมูลวงใน หรือคนที่น่าจะรู้เยอะกว่าเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัทเอง พวกผู้บริหาร กรรมการ
ครับ
หรือนักลงทุนแบบ activist ที่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบริษัท หรือแม้แต่คนที่short หุ้นนะคะ สัญญาณพวกนี้มันพอจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับมูลค่าหุ้นได้บ้าง
อือฮึซึ่งจริงๆ ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะนักลงทุนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้น อยากเข้าใจกลไกตลาดมากขึ้น หรือคนที่มีประสบการณ์แล้ว ก็อาจจะได้มุมมองใหม่ๆ หรือทบทวนคอนเซปต์สำคัญๆไปด้วยกัน
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยว่าสัญญาณหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องบริษัทซื้อหุ้นคืน การซื้อขายของคนวงใน
ครับ
การเคลื่อนไหวของ activist แล้วก็ข้อมูลการขาย short ด้วยนะคะ เริ่มที่สัญญาณแรกก่อนเลยนะคะ เรื่องการซื้อหุ้นคืนหรือ buybacks กับการออกหุ้นใหม่หรือ issuance เนี่ยค่ะโดยทั่วไปเนี่ยการซื้อหุ้นคืนเขามองเป็นสัญญาณบวกนะคะ
อ๋อ เพราะเหมือนบริษัทบอกว่า เออมีเงินสดเหลือนะ แล้วก็ผู้บริหารอาจจะคิดว่าราคาหุ้นตอนนี้มันถูกไปหรือเปล่า ประมาณนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ประมาณนั้นเลยค่ะ มีงานวิจัยเก่าๆ อย่างของ Ikenberry เนี่ยเขาก็บอกว่าหุ้นที่บริษัทประกาศซื้อคืน โดยเฉพาะที่ให้เหตุผลว่าราคาต่ำไปหรือ undervaluation เนี่ยนะคะ มักจะให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดในระยะยาวหลังประกาศไปแล้ว
ครับผม แล้วถ้ากลับกันล่ะครับ ถ้าออกหุ้นใหม่
ส่วนใหญ่ก็ตรงกันข้ามค่ะ คือมักจะเป็นสัญญาณลบมากกว่า อาจจะแปลว่าเออบริษัทกำลังต้องการเงินทุนเพิ่มนะ
อือฮึ
หรือผู้บริหารอาจจะมองว่า ราคาหุ้นตอนนี้มันก็ไม่ได้ถูกแล้วล่ะ อาจจะแพงไปด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเราต้องดูอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นอกจากแค่ข่าวประกาศซื้อคืนหรือออกหุ้นเพิ่มทุน
หุ้นที่ซื้อคืนเยอะๆ จริงๆ เนี่ยแบบ top 10%เลย มักจะทำผลงานดีกว่าตลาด
ครับ
ส่วนกลุ่มที่ออกหุ้นใหม่เยอะสุด top 10%เหมือนกัน อันนี้มักจะทำผลงานแย่กว่าตลาด เออแบบชัดเจนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่ออกหุ้นใหม่เยอะๆ เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาเรื่องถัดไปอันนี้น่าสนใจมาก คือเรื่องคนวงในซื้อขาย หรือ insider trading พวกกรรมการผู้บริหาร หรือผู้ถือหุ้นใหญ่ ๆ เขาน่าจะรู้ข้อมูลดีกว่าคนนอกนะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ประเด็นคือจากงานวิจัยอย่างของ Cohen เนี่ยเขาพบว่าไม่ใช่ทุกการซื้อขายของคนในจะสำคัญเท่ากันนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษคือสิ่งที่เรียกว่า opportunistic trades ค่ะ คือเป็นการซื้อขายนอกตารางปกติ หรือไม่ใช่แบบแผนเดิมๆ ที่เขาเคยทำ
อือฮึ
การซื้อขายแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่มักจะทำนายผลตอบแทนในอนาคตได้ดีกว่า อาจจะสร้างผลตอบแทนส่วนเกินได้ถึงประมาณ 8%ต่อปีเลยนะคะ
โอ้โห 8%นี่ไม่น้อยเลยนะครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เห็นข่าวว่าคนในซื้อปุ๊บ จะดีใจได้เลย ต้องดูด้วยว่าเป็นแบบไหน
ถูกต้องค่ะ ต้องดูว่าเป็น opportunistic หรือเปล่า แล้วก็มีปัจจัยอื่นอีกนะคะ อย่างขนาดของการซื้อขาย ซื้อล็อตใหญ่ ๆ ก็น่าจะมีนัยยะมากกว่า
ครับ
แล้วก็ประวัติล่าสุดด้วยค่ะ หุ้นที่มีคนวงในหลาย ๆ คนเข้าซื้อในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ก็มักจะให้ผลตอบแทนดีกว่า
อือฮึ
แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ถ้าบริษัทประกาศซื้อหุ้นคืน แล้วก็มีคนวงในเข้าซื้อหุ้นตัวเองด้วย อันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกที่ค่อนข้างแรงเลยค่ะ เหมือนการยืนยันซ้ำสองว่าทั้งบริษัททั้งคนในก็มองว่าหุ้นถูกจริงๆอ้อแล้วก็มีอีกข้อสังเกตนะคะว่าการซื้อขายของคนวงในเนี่ยมักจะให้ข้อมูลที่ดีกว่า
ครับผม
หรือทำกำไรได้ดีกว่าในหุ้นกลุ่มคุณค่า หรือ value stocks มากกว่าหุ้นเติบโตหรือ growth stocks ค่ะ
น่าสนใจครับ นอกจากดูบริษัทกับคนในแล้ว ยังมีสัญญาณจากนักลงทุนอีกกลุ่ม คือพวก activist ที่เข้ามาเพื่อมีบทบาทกดดันให้บริษัทเปลี่ยนแปลง อันนี้บอกอะไรเราได้บ้างครับ
กลุ่ม activist เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในอเมริกา ที่ต้องยื่นเอกสาร Schedule 13D ถ้าต้องการมีอิทธิพลต่อบริษัทเนี่ย การเข้ามาของเขามักจะเป็นข่าวดีต่อราคาหุ้นค่ะ
ครับ
งานวิจัยพบว่าหุ้นที่ตกเป็นเป้าหมายของ activist เนี่ย มักจะให้ผลตอบแทนส่วนเกินทันทีหลังประกาศเลยนะคะ ประมาณ 5-7%
โอ้ เร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ผลตอบแทนส่วนเกินมันยังมีต่อเนื่องไปอีกในปีถัด ๆ ไปด้วย ประมาณ 11-17%เลยค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่เกิดขึ้นในบริษัทตามที่ Activist เขาเรียกร้องอะค่ะ
โห ถือว่าให้ผลตอบแทนดีเลยทีเดียวครับ มาถึงสัญญาณสุดท้ายนะครับ เรื่องการขาย short หรือ short selling อันนี้คือการแทงว่าหุ้นจะลงใช่ไหมครับ แล้วข้อมูลนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ใช่ค่ะ แทงขาย short คือการมองว่าหุ้นจะลง ทีนี้เราจะดูสิ่งที่เรียกว่า short interest ratio หรือ SIR นะคะ คือสัดส่วนหุ้นที่ถูกยืมไป short เทียบกับหุ้นทั้งหมด
ครับ
สิ่งที่งานวิจัยอย่างของโบเมอร์เขาเจอเนี่ยอาจจะดูขัดขัดกับความรู้สึกนิดหนึ่งนะคะ คือเขาพบว่าหุ้นที่มีค่า SIR ต่ำค่ะ คือมีคน short น้อยๆ กลับเป็นกลุ่มที่มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในปีถัดไป
อ้าว อย่างนั้นเหรอครับ หมายความว่าการที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะ short หุ้นตัวนั้นเนี่ย กลับเป็นสัญญาณที่ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือกลุ่มหุ้นที่มี SIR ต่ำสุดเลยเนี่ย top 1%ให้ผลตอบแทนส่วนเกินเฉลี่ยถึงประมาณ 6%ต่อปีเลยนะคะ ในทางกลับกันหุ้นที่ SIR สูงสูง คือคนแห่ไป short เยอะๆเนี่ย มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ต่ำกว่าตลาด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ดังนั้นการที่หุ้นตัวหนึ่งมีระดับ short interest ต่ำๆเนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกอย่างหนึ่งค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การที่เราคอยสังเกตสิ่งที่เรียกว่า smart money หรือผู้เล่นรายใหญ่เขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นคืนของบริษัทเอง การซื้อขายนอกรอบของคนวงใน การเข้ามาของ activist หรือแม้แต่การดูระดับ short interest ที่มันต่ำๆเนี่ย
ค่ะ
ล้วนแต่เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ แล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจกับนักลงทุนได้จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ สัญญาณพวกนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือเสริมนะคะ ช่วยยืนยันสมมติฐานที่เรามี หรือช่วยประกอบการตัดสินใจในการวิเคราะห์ประเมินมูลค่าหุ้นของเราให้มันรอบคอบขึ้น
ครับ
ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เหมือนกันค่ะ เป็นการเสริมข้อมูลเชิงคุณภาพ เข้าไปกับการวิเคราะห์เชิงปริมาณที่เราอาจจะทำกันอยู่แล้ว ให้มันสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกสัญญาณสำคัญสำคัญเหล่านี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็หวังว่ารายละเอียดพวกนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้มุมมองใหม่ๆ กับนักลงทุนทุกท่าน ในการนำไปลองปรับใช้กันดูนะครับ